เรากลับมารับชมไฮไลท์การแข่งขันของศึกฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพนัดชิงอันดับที่สามนะครับระหว่างทีมชาติไทยพบกับตรินิแดดแอนด์โตเบโกครับทีมชาติไทยอันดับหนึ่งร้อยสิบเอ็ดของโลกนะครับตรินิแดดแอนด์โตเบโกอันดับหนึ่งร้อยเอ็ดหรือหนึ่งร้อยหนึ่งนะครับของโลก จังหวะในครึ่งแรกครับประตูขึ้นนำของทีมชาติไทยเลยครับความผิดพลาดของผู้รักษาประตูจากบอลพลาดครับและเป็นชานรงค์พงษ์ศรีแก้วครับเก็บตกลูกนี้ ยิงไม่พลาดครับให้ทีมชาติไทยออกนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ ต้องชมศุภณัฏฐ์ เหมือนตาด้วยนะครับที่วิ่งไป ทำให้ผู้รักษาประตูของตรินิแดดเนี่ยกดดันครับออกบอลไปเข้าทางของชานรงค์ ประเดิมประตูในทีมชาติไทยชุดใหญ่เลยครับสำหรับชานรงค์พรหมศรีแก้ว หนึ่งประตูต่อศูนย์เลยครับ จับพลาดไปพอสมควรเลยนะครับ ชานรงค์นี่รอเก็บตกอยู่แล้วครับในจังหวะตรงนี้ ขึ้นนำก่อนครับตั้งแต่ในช่วงนาทีที่สิบแปดของเกมครับ จากนั้นตรินิแดดครับมาได้ประตูตีเสมอครับ เป็นจังหวะโหม่งแล้วมาฉลับศีรษะของกฤษดากาแมนเข้าไปนะครับ ดูอีกครั้งครับ สุดท้ายเนี่ยกลายเป็นกฤษดากาแมนนะครับที่ สะบัดแล้วกลายเป็นบอลเนี่ยโชคร้ายครับเข้าประตูตัวเองไปครับ ทำให้ตรินิแดดตามตีเสมอเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งซึ่งช่วงนั้นฝนตกลงมาหนักเลยนะครับ ก่อนที่ทีมชาติไทยจะมาได้ประตูชัยครับชานรงค์พรหมศรีแก้วจากให้สุชาติสารชาติครับยิงจังหวะนี้เป็นลูกถนัดของเจ้าตัวเลยครับแล้วก็ทำประตูให้ทีมชาติไทยออกนำอีกครั้งเป็นสองประตูต่อหนึ่งครับ รับบอลจากชานรงค์พรหมศรีแก้วนะครับคนทำประตูแรกก่อนที่สุภโชคจะยิงลูกนี้ไม่พลาดครับ สกอร์สองประตูต่อหนึ่งครับขึ้นนำอีกครั้งหนึ่ง หลอกแล้วยิงลูกนี้แตะหนึ่งจังหวะครับ ถือว่าสวยสดงดงามเลยนะครับลูกนี้ของสุภโชคสารชาติครับ กลายเป็นประตูชัยครับที่ทำให้ทีมชาติไทยนะครับเอาชนะตรินิแดดแอนด์โตเบโกไปในวันนี้ครับสองประตูต่อหนึ่งในเกมนัดชิงอันดับที่สามนะครับท้ายเกมเนี่ยมีลุ้นเลยครับตรินิแดด จังหวะได้ยิงเข้ามาของตรินิแดดก่อนจะบอลจะเข้ามือครับ คือก็พยายามจะยิงให้บังคับทิศทางให้ตรงกรอบเลยครับท้ายเกมครับ ตรินิแดดก็ได้ลุ้นต่อครับ กดดันหนักเลยนะครับท้ายเกมโมเรโน่ครับได้โอกาสยิงแต่ว่าติดเซฟของกิติพงษ์ภูแถวเชือกครับ จ่ายไม่ดีครับแต่ก็เข้าทางสุดท้ายเนี่ยยิงพยายามจะเล็งไปที่เสาสองครับกิติพงษ์ยังเซฟได้ทำให้บอลออกไปอีกฝั่งหนึ่งครับ ไม่เสียประตูตีเสมอเลยครับ คือท้ายเกมตรินิแดดนี่ก็บุกหนักเลยครับแล้วก็จังหวะในช่วงสุดท้ายเลยครับโมเรโนคนเดิมเลยครับได้เคลียร์อากาศ ข้ามคานออกไปครับก่อนที่ผู้ตัดสินจะเป่าจบเกมเลยครับ กลายเป็นทีมชาติไทยครับที่เอาชนะไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับถือว่าเป็นเกมที่ทีมชาติไทยคืนฟอร์มครับกลับมาเก็บชัยชนะเหนือทีมที่อันดับโลกสูงกว่านะครับนี่คือไฮไลท์ของการแข่งขันในเกมคู่นี้ครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ